ค่ะก็ต้องขอบคุณที่เห็นศักยภาพ แต่ว่าเหมือนที่เจสซี่บอกขอยึดมั่นกับคำพูดว่า เราเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้ว คือในเวลาที่เจสซี่ประกวดเจสซี่ทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะดังนั้นถามว่าอยากกลับไปแก้ไขอะไรไหมไม่ และถ้ามันไม่ใช่ way ของเราจริง ๆ วันหนึ่งจะมี way เราต้องขอบคุณเวที Miss Universe ที่อนุญาตให้เราแสดงศักยภาพ เพื่อในอนาคตวันหนึ่งเจสซี่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับการที่เจสซี่โชว์ศักยภาพในวันนี้อะค่ะ แต่ถามว่าตอนนี้หลังจากที่มันเพิ่งเกิดขึ้น 2 วัน จะกลับมาไหม ก็คือต้องตอบว่าไม่ เพราะว่ามันเราสุดๆไปแล้วอะ อนาคตมันสดใสมากสำหรับเจสซี่ แล้วก็รู้สึกว่า there's so many things I'm happy about and there's so many things ว่า I can do ในผู้หญิงคนนี้ ดังนั้นจะไม่ stick เอาเดิม เอาเดิม เอาอันเดิม คือ เจสซี่ยังสามารถเป็นคนดีได้ ยังสามารถให้กลับกับสังคมได้ ยังสามารถเป็นมีมได้ แต่แค่ด้วยการงานอื่น maybe it's not meant to be and that's okay.
เพราะหลายคนแฟนนางงามเขาก็อยากเห็นเจสซี่ส่งออกไงเขาอยากแบบว่าเห็นเราแบบเขาเรียกอะไรนะ performance เราการตอบคำถามเราแบบไปอยู่บนเวทีโลก
แต่เจสซี่อาจจะส่งออกในอีกวิธีหนึ่งก็ได้ เมืองคงเมืองคานก็ยังมีอยู่ พรมก็ยังมีเวทีก็มีไม่ใช่เวทีนางงามนะ แต่หมายถึงว่า ทุกคนมีmoment ของตัวเอง การที่เราเป็น brand ambassador หลายๆแบรนด์หรือว่ามี mindset อย่างนี้แล้วเจสซี่เชื่อว่าคนหลายคนมองอยู่ แล้วก็ถ้าโอกาสมาก็คือคว้า ถ้าโอกาสไม่มาก็คือไป ดังนั้นการส่งออกไม่ออกมงหรือไม่มงเจสซี่ไปอยู่แล้วค่ะ ในใจเจสซี่โอเคที่สุดปีนี้ ด้วยโควิดเจสซี่ผ่านอะไรมาเยอะมาก ที่บางทีเราไม่จำเป็นต้องอธิบายเพื่อการให้คนเห็นใจเจสซี่ไม่ต้องการคนเห็นใจหรือรู้สึกผิดหรือมองตัวเองเป็น victim แต่ผ่านอะไรมาเยอะในระดับหนึ่งที่ทำให้เจสซี่มั่นใจ strong เข้มแข็ง และอยากเป็นแรงบันดาลใจนั่นคือสำคัญที่สุด ในเมื่อวันที่เราอยากเป็นปั๊บก็บอกผู้จัดการว่าไปกันไหม ชิวๆเลยค่ะ แล้วก็ประกาศลงเลย ไม่คิดมากว่าใครจะมาใครจะไม่มา I wanna do it, I do ไม่ต้องเศร้าคือ เอาตรงๆเลยนะ การที่เราแพ้มันเศร้าเลยนะเจสซี่เต็มที่มาก เศร้ามาก เศร้าที่สุดเลย เหมือนอกหัก แต่ละ I am okay แต่มันจะเศร้ามากกว่า ถ้าเราเห็นคนที่ support เราร้องไห้ คุณพ่อคุณแม่เจสซี่โอเค เขารู้ว่าเขา raised a strong woman. I'm gonna be okay. And แม้ว่ามันไม่ใช่อันนี้ there will be something in the future. I'm okay. I'm very happy. ทุกอย่างเกิดขึ้น for a reason มันจะมีเหตุผลสำหรับทุกอย่าง คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดคือแอน So it's like มัน meant to be, everything is meant to be. I'm okay. แล้วก็อยากส่งกำลังใจไปให้คนที่ยังไม่โอเค
อืม
อันนั้นสำคัญมาก อยากเห็นทุกคนกลับมายิ้ม อยากเห็นด้อมเรามีความสุข แล้วก็มีโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นมากในอนาคตสำหรับแฟนที่เป็นแฟนนางงามนะคะเจสซี่ส่งออกนอกอยู่ดี และวันหนึ่งถ้าเจสซี่เป็นไอคอนหรือ
อืม
something ที่อื่น ก็ต้องขอบคุณพวกคุณนะคะ แต่ว่า I'm okay แล้วก็อยากเห็นทุกคนโอเคไปด้วยกัน
อืม
คือแฟนนางงามดีกับเจสซี่เกินคาดมากๆ ยอมรับในมุมตลก มุมเป็นผู้นำมุมฉลาด คือเจสซี่บอกเจสซี่มีหลายบุคลิก แล้วก็ค่อนข้างทำอะไรได้หลายอย่าง ด้วยการ train ตั้งแต่เด็กอะค่ะ ดังนั้นตอนที่เจสซี่มา วงการนางงามทุกคน is so nice to me ไม่เคยรู้สึกแบบ nice ขนาดนี้มาก่อนเลย
อืม
ดังนั้นก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณที่ยอมรับนางงามแบบใหม่ด้วย
อืม
ว่าเราอาจจะไม่เป็นเหมาะในกรอบที่คุณสร้างไว้หรือในกรอบที่มองว่าปกติ แต่ถ้ามันไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาในแบบที่คุณไม่เคยเห็น มันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงบนโลกใบนี้ ดังนั้นเราอาจจะเป็นคนแรกที่แบบแหวกไปเลยก็ได้
อืม
แต่เชื่อในอนาคตมันจะมีแบบนี้เข้ามาอีกค่ะ คอมเมนต์ที่รุนแรงเจสซี่ไม่อะไร
วิธีรับมือ
คือเจสซี่ไม่ affect อันนี้คือต้องขอบคุณประสบการณ์ในวงการบันเทิงเนาะ
อืม
หลายอย่างเราได้ยินมาคือไม่จริง ดังนั้นเจสซี่จะไม่ร้อนตัว
อืม
เลยไม่คิดจะไปตอบไม่คิดอะไรเลย เพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจค่ะ คุณพ่อคุณแม่เจสซี่รู้ว่าเขา raise ผู้หญิงมายังไง
อืม
เพื่อนเจสซี่รู้เจสซี่เป็นคนยังไง ทุกคนรู้
อืม
ดังนั้นเรื่อง comments ถ้าดีเจสซี่ชอบมาก
อืม
ถ้าไม่ดี I just scroll to the next thing,
อืม
so I'm okay. สิ่งที่เจสซี่ได้รับรู้จากวงการนางงามนะคะ ก็คือความพยายามของนางงามเยอะมาก ความรักของด้อมใช้คำว่ารัก
เออ
คือ intense มาก ไม่เหมือนวงการบันเทิง ความอินของคนทั้งประเทศคือสุดๆ เรียนรู้ว่าความเศร้าคืออะไรอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เรียนรู้ว่าการ move on คืออะไรอีกครั้งหนึ่ง เรียนรู้ว่าให้กำลังใจตัวเอง ยังไง เรียนรู้ว่าบางทีการไม่มีคำตอบ คือคำตอบที่ดีที่สุดแล้ว
อืม
แม้ว่าจะเรียนรู้ประสบการณ์จากพี่ๆหลาย ๆ คน แต่เจสซี่เรียนรู้ตัวเองมากขึ้นอีก step หนึ่งในการประกวดครั้งนี้ จริง ๆวันนี้เจสซี่จะไปทานหมูกระทะกับพี่นลิน
ไหนบ้าง
แล้วก็ถ้าใครว่างแต่ว่าฝนตก
ฝนตก
คือมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว เราอยู่ในกลุ่มกัน even ช่วงประกวดเราพี่นลินก็โทรมาปลุก คือทุกคนมันแบบ เราโอเคกันมาก
อืม
มันไม่มีอะไรเลย
เออ
หยุดปั่นเออหยุดปั่นแต่ถ้าปั่นแล้วสนุกก็คือหยุดปั่น
เออหยุดปั่นขอท่าด้วยขอท่าด้วย
แต่ถ้าปั่นแล้วสนุกก็โอเคนะ เพราะมันไม่ affect เรา แต่ก็ให้กำลังใจและเห็นใจเพื่อนๆด้วยที่อาจจะ affect เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะในฐานะที่คนที่ยังอยู่มันยังเยอะเลย
อืม อืม
ค่ะก็แบบนิดนึงอ่ะไม่รู้อ่ะ แต่ว่าเจสซี่เชื่อว่ามันมาจากเจตนาที่ดี แต่เราก็ คือทุกคนมีความรู้สึกอะแม้ว่าคนจะพูดงั้นมันเป็นแค่คอมเมนต์แต่เราอ่านสิ่งแย่ๆเกี่ยวกับเรามันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดี
อืม
อืม
อ่ะ
เงินดิจิทัล10,000 บาทเข้าใจปะที่เป็น
คืออะไรอะ
คือมันเป็นนโยบายของพรรคการเมืองแบบ
เจสซี่ว่าเรื่องการเมืองเนาะในฐานะวันนี้เจสซี่ไม่ brains เจสซี่ยังไม่พร้อมเจสซี่ยังคุยยังไม่ได้คุยกับตัวเองเลยเรื่องความรู้สึกตัวเอง ทราบข่าวทุกอย่างแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้เรามาสัมภาษณ์นางงาม แล้วก็ไม่อยากเอาดราม่าที่ไม่ควรเป็นดราม่ามาบอกว่ามันกำลังเกิดขึ้น เรามีเรื่องพอแล้วที่จะต้องเครียด
อืม
เรามีเรื่องเศร้าพอแล้ว เรามีเรื่องดีใจพอแล้ว และณวันนี้ มันจบลงแล้วหน้าที่เราในวันนี้
อืม
อยากให้กำลังใจผู้เข้าประกวดด้วย อยากให้เกียรติอะไรอย่างนี้ ด้วยแบบแอนด้วย so เรื่องอะไรที่มัน out of our control หรือ out of the scope เดี๋ยวเรามาในวันที่เราพร้อม มันเพิ่ง2 วันเอง หลังจากประกวดความรู้สึกเรามันเกินคำอธิบายได้ คือทุกคนมาอย่างนี้คือเก่งมากๆมากๆแล้ว ที่จะเอาความรู้สึกตัวเองไปฝั่งซ้ายก่อน แล้วก็มาทำหน้าที่เพื่อให้ทุกคนมีความสุข ดังนั้นความคิดเห็นหรืออะไรอย่างนี้ที่มันยังนอก scope อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องแบบ เดี๋ยววันหนึ่งถ้าเรา strong กว่านี้
อืม
เราศึกษากว่านี้ เรารู้เรื่องมากกว่านี้ เราพร้อมให้ความร่วมมืออยู่แล้ว เพราะว่าในฐานะนางงาม การเมืองเป็นเรื่องสำคัญมาก
เออ เออ
แต่ในวันนี้ เราเหนื่อยกันมากแล้ว
ขอสัมภาษณ์นางงาม
เออ
มันเพิ่งออกมาเอง
ก่อน เออ ขอสัม
เราอยากพูดแบบ perfect ทีเดียวจบ
เออ
ดังนั้นขอไปทำการบ้านก่อนนะคะ
เออ เออ
<laughs> Thank
เอ
อ่
you, thank you, thank you
อ
า
ค่ะ
20แม่ฮ่องสอนยูนาจัสมินชูโด